มากินข้าวราดจานเดียวนะคะ แกงฟักไก่นะคะ นี่นะคะ ราดน้ำแฉะเลยค่ะ นี่มากินกันได้เลยนะคะ ฟัก ฟักเหนียวเหนียว ค่ะ มากินกันนะคะ ไก่ด้วยค่ะ อากาศก็ร้อนร้อน อืม อากาศร้อนนะคะ ฟักเหนียว เหนียวนุ่มอร่อย กินขนมจีนก็คงอร่อยนะ นี่นะคะ เนี่ยขนมจีนได้ดีเลย แต่ไม่มีขนมจีนแล้วก็กินข้าว กินข้าวง่ายๆสบายๆค่ะ ให้แฉะหน่อย แต่ละวันเราก็จะกินแบบ แบบ บางทีแล้วก็บางทีอย่างก๋วยเตี๋ยวบางทีเรากินคนละเจ้านะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ชวนชิมไปแต่ละเจ้านะคะ ว่าเจ้าไหนถึงจะอร่อย เจ้าไหนไม่อร่อย ฟักข้าวเหนียวนะคะ เป็นฟักแบบว่ากลางๆ ไม่แก่มากพอดีพอดี เนี่ยเป็นไก่นะคะเนื้อ กินแบบง่ายๆนะคะเดี๋ยว กินแต่นี่นะคะ ไม่ต้องพูดเลยนะคะ ทำงานเสร็จนะคะ เพิ่งกิน ตั้งแต่เช้าแล้ว ทำ ทำงานไม่เสร็จไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ เราหิวแต่ว่างานมันติดค้างอยู่ อยากจะกินอะไรแบบว่าให้สบายสบาย เช้าก็กินน้ำก่อนเลย กะทิเยอะ เข้าใกล้ไหมคะ จะเห็นชัดๆอ่ะ กินแต่ฟักชอบฟัก ไปเอาน้ำส้มก่อนนะคะ กินกันได้เลยจ้ะ นี่ค่ะน้ำส้ม แต่ต้องแช่เย็นจนแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ร้อนอีกสักนิดนึงค่ะน้ำส้มน้ำส้มนะคะอยู่ตรงนี้นะคะน้ำส้ม เดี๋ยวเราก็ดูนะคะอากาศร้อนๆนี่กินแบบนี้ดีเป็นเย็นๆ เย็นๆทำให้คอจะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแต่ก็อย่ากินน้ำเย็นบ่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราหิวน้ำเรากินอึกๆนะคะระวังนะคะมันไป ไปลงตรงหลอดลมนะคะอันตราย นี่ค่ะกินแบบนี้แหละคุ้มค่า เนื้อไก่ จานเดียวข้าวราดอิ่มเลยค่ะ ไม่ได้ อิ่มอิ่ม จานเดียวข้าวเยอะนะคะมันอิ่มง่าย ตอนแรกจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว แต่ที่เห็นแดดแล้วก็ไม่อยากเดิน ร้อนกินข้าวดีกว่า กินไก่ค่ะ อร่อยอร่อย หมดแล้ว เพราะเรากินแบบนี้นะคะเดี๋ยวตามด้วยน้ำ น้ำส้ม มันอากาศร้อนมาก เวลาเดินข้างนอกไม่อยากเดิน อร่อย ตอนที่จะผัดก็ต้องเอาไข่ เอาไก่ไปลวก ต้มเอาคาวออกก่อนนะคะ จะได้ไม่เหม็น ไม่งั้นเหม็นจริงๆนะ เหม็นคาวค่ะ ไม่ใช่เหม็นเหม็นบูดเหม็นหน้าอะไรหรอกค่ะ เหม็นคาว อากาศก็ร้อนร้อน ร้อนยาวๆเลย กินข้าวก็เลอะมือไปหมด กำลังอร่อยนะคะ มากินฟักให้หมด โอ้หมดแล้ว ถ้าเวลาเราหิวมากเราจะกินข้าวไม่ลง ถ้าเราแบบว่าไม่ค่อยหิวนะคะ กินข้าวหมด พอกินเข้าไปแล้วมันก็กินไปนิดหน่อยก็อิ่มแล้ว ถ้าหิวนะ นี่ค่ะกระดูก แต่ไม่ใช่กระดูกเราเป็นข้อ เป็นข้อ โอ้วันนี้อิ่ม เอาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะสาธุนะคะเล็กๆเล็กๆบ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะพาชมต้นไม้นะคะ ตอนนี้มืดๆครึ้มๆเลยค่ะ ฝนเหมือนใกล้จะตกท้องฟ้า นี่นะคะ มองดูข้างนอกนะมืดลมพัดแรงมาก นะคะ พามาชมนะคะ มาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะอันนี้คือชมบรรยากาศ ฝนตกฟ้ามาอีกแล้วนะคะท้องฟ้ามาอีกแล้วนะคะตอนนี้ไม่รู้จะซักผ้านะคะผ้าจะแห้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นี่นะคะต้นไม้เรามีหลายต้นนะคะ นี่ก็หนึ่งต้นนะคะ นี่เรากำลังซักผ้าอยู่นะคะ ว่าจะมองเห็นไหมถ้าเราตั้งตรงนี้ เพื่อนๆคงจะมองเห็นนะ นะคะ มองนะคะ ดูบรรยากาศไปค่ะ เพราะว่า โอ้โห นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเก็บผ้ามืดที่สุดเลย ผ่อนคลายนะคะวันนี้ผ่อนคลาย เนี่ยปลูกต้นไม้นะคะจะไปปลูกข้างบนอีกนะคะเอาใส่ตรงนี้เอาไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่เอาไว้ เราจะมองไปทีละจุดนะคะ อันนี้เราโหมืดเลยเห็นไหมคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มครึ้มครึ้มเลยค่ะ โอ้โหเสียงนก เป็นน้ำต้นนะคะ เราใช้กล้องใหญ่นะคะ ต้นมะนาว นะคะ นี้เราก็จะ เอ่อมาเก็บ เราซักผ้าค่ะ ซักผ้านี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแต่ฝนมันมามืดเลยอะนะ ฝนมามืดจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะคะ ดูข้างนอกค่ะเปิดประตูนี้ออกไปนะ เราไปปิดถังขยะ เนี่ยใบไม้มันร่วงอยู่ตลอดเวลาเลย นี่ค่ะ ดูดิค่ะ งูน่ะมา มาขนาดนี้นะคะตกไปปล่อยแล้ว นี่นะคะ นี่มาทางด้านนี้อีกมาครึ้มเลย ครึ้มเลยค่ะ ลมพัดแรงนะคะ ดูเลย อันนี้เหี่ยวแล้วนะคะ เอาฝนตกเลยนะคะเดี๋ยวขอเข้าก่อนนะ ตกไปปล่อยอยู่ค่ะ ตกไปปล่อยค่ะ เนี่ยมาแบบนี้ครึ้มๆแบบนี้เลย ตื้อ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  เดี๋ยวไปไปตั้งตรงเออจะชมน้ำตกนะคะเพราะเดี๋ยวจะเก็บผ้านะคะ เพราะว่าฝนตกเนี่ยไม่รู้จะจะแห้งหรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะแห้งหรือเปล่านะคะ โอ้ย นี่แหละพื้นบางทีกลัวน้ำมันท่วมอะ น้ำไหลหลากมานะคะ นี่นะคะตั้งตรงนี้ก่อนนะคะ คอยชมไปเนอะ ชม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  ทำต้นไม้ก่อนนะคะ ลมจะโตเลย น้ำเยอะค่ะฝนตก ฝนตกมากๆเลย กำลังจะตกแล้วนะคะ โอ้ยทำงานตอนฝนตก ค่ะ อันนี้ซักผ้านะคะ เก็บผ้านะคะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าฝนตกก็ตกนะ ฝนไม่ตกก็ไม่ตก นี่นะคะ สองตะกร้านะคะ อันนี้ตะกร้าเสื้อนะคะ เราใส่เสื้อ อันนี้เราใส่กางเกงนะคะ เวลาเราซักผ้าเราใช้น้ำยาพวกนี้นะคะ ถังนึงเป็นแกลลอนแบบนี้นะคะ เราจะไม่บอกนะคะ ให้เห็นนะคะ ใช้คุ้มค่านี่คือ อ่า ผ้านุ่มนะคะ ซักทีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ให้เห็นเห็นกันไปเลยซักผ้าแบบไหน นะคะ อันนี้เราจะเอาขึ้นเพราะเราดูท้องฟ้าว่าเราจะตากมุมไหนดีนะคะ ตากมุมไหนดี แดดมันจะเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันออก เมื่อคืนก็ ฝนตกทั้งคืนค่ะ ตกทั้งคืน แล้วก็นอนนะคะ นี่มันจะเปียกน้ำเราก็เอาใบใบอยู่ตรงนี้นะคะ ฝนตกต้นไม้ก็ขึ้นแค่นี้แหละค่ะ เรามามาชมด้วยนะคะ เอ๊ะ ดูใบเชื่อพูสิ นี่ ใบเชื่อพูนะเพิ่ง เอ่อปลูกเอาขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นใบใหญ่นะคะ เป็นใบใหญ่แล้วนะคะ ใบเชื่อพูเราเนาะ อืม นี่ก็ นี่ก็งามนะ งามเลยจ้ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุ เราก็จะให้ดูธรรมชาติเนี่ยนะคะ ในบ้านเรานะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฟักไข่นะคะ ฟักไก่นะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะค่ะ ฟักนะคะ ฟักเนื้อหนาๆเลยนุ่มๆเลยนะคะ นี่นะคะ และนี่ไก่นะคะ แซ่บอร่อยเลยจ้า มากินกันนะคะ